คุณคิดว่าเรื่องมหัศจรรย์มีอยู่จริงไหม และถ้ามีอยู่จริงล่ะ คุณอยากจะขอว่าอะไรกัน วันนี้ผมขอพาคุณผู้ชมมาพบกับภาพยนตร์ 20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์น ภาพยนตร์แนว Family Comedy ที่ดูแล้วจะต้องอมยิ้มไปตามๆกัน และหลังจากการเปิดตัวไปก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงนำที่เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อและตัวแม่ของวงการบันเทิงบ้านเรา หรือแม้แต่นักแสดงสมทบที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกให้กับคุณผู้ชม ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
คุณเชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ไหม ฉันเจอมากับตัวเองจริงๆ
ผมจะถ่ายให้คุณดูเด็กลงไปอีก50 ปีเลย
ฉันอายุอะไร
20
คือผมประทับใจในตัวคุณมาก เดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณ โทษครับผมไม่
แต่เรามีอะไรอยากจะบอกป่านหน่อยคือ
ไม่ได้
Are you ready?
เป็นสาวนี่มันวุ่นวายจริงๆเลย
20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นเล่าถึงเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของคุณย่าย้อนวัยได้กลับไปเป็นสาววัย 20 อีกครั้ง จนเกิดเป็นเรื่องวุ่นๆผสมกับความสนุกแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมกับความประทับใจที่คุณคาดไม่ถึงกันเลยแหละครับ สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงในภาพยนตร์ 20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นคือคุณจะได้เห็นการพลิกบทบาทของนักแสดงในแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกาค่ะ รับบทเป็นย่าป่านนะคะ ในเรื่อง 20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นค่ะ เป็นหนังเรื่องใหม่ของใหม่ชื่อ 20 ใหม่ อุ้ยใหม่มากๆอ่ะเรื่องนี้
หนังมันมีความเป็นแบบ magic คือเข้าไปในสภาวะจิตใจที่แย่ที่สุด
ฉันอยากมีรูปสวยๆกับเขามั่ง
ผมจะถ่ายให้คุณดูเด็กลงไปอีก50 ปีเลย
ฉันอายุอะไร
20
แล้วมันออกมาพบกับชีวิตใหม่พบกับร่างใหม่ เป็นคนแก่ในร่างเด็กสาวอะครับเป็นการเริ่มต้นได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่แบบตัวเองไม่ได้ทำหรือทำแบบผิดพลาดมา
หนังเรื่องนี้แปลกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเอา comedy กับดราม่ารวมกันได้ ยังไม่เคยมีใครทำใหม่ comedy มาก่อน ใหม่ต้องมาเรียนรู้การแสดงอีกแนวหนึ่งอีกแบบหนึ่งไปเลยอะค่ะ เรื่องนี้ก็เลยเป็นแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
สวยไหมพี่
สวย
สวย เหมาะเอาไปตั้งหน้าศพ
ไม่เหมือนเลยอ่ะถ้าเป็นใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนค่อนข้างเงียบนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเงียบเงียบแต่ถ้าเป็นย่าเนี่ยย่าพูดหมดเลยย่าไม่เก็บอะไรไว้เลยย่าเป็นคนที่จริงใจมากๆแบบตรงมากๆ
นินทาใช่เหรอ ปากไม่ดีอย่างเงี้ยหาผัวไม่ได้
ยายปานเป็นคนปากร้ายขี้โวยวายขี้บ่นรักลูกมากเป็นคนสู้ชีวิตมีชีวิตที่ลำบากมากเลี้ยงดูลูกด้วยตัวคนเดียวด้วยความเป็นคนแก่ที่เข้มแข็งทำให้คนไม่พอใจ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปออกกำลังกายนอกบ้านบ้าง
ถึงแม้ว่าจะรักครอบครัวแต่ว่าครอบครัวอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญนั้นเพราะว่าเราจะเป็นคนที่เข้มงวดมากๆแล้วก็พูดจาก็ไม่เพราะดุดันความตั้งใจของเราทั้งหลายไม่เป็นที่รับรู้ของคนที่เรารักหรือครอบครัวที่เรารัก
ก็ขอให้แม่ออกไปก่อนครับ
เวลาที่มันเดินออกมาจากห้องแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเราไม่มีใครเลย
สำหรับการเตรียมตัวของใหม่และแม่นุชก็คือจริงๆสองคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยต้องมี set up ช่วงเวลาที่ให้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ เรียนรู้กันคือแม่นุชพูดยังไงใหม่ก็พูดอย่างนั้นเดินยังไงก็ต้องเดินตามคือมีเวิร์กช็อปทั้งในส่วนของบทแล้วก็การพัฒนา character เหมือนให้เขาทั้งคู่เป็นคนคนเดียวกัน
ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ศึกษาว่าคนสูงอายุรอบๆข้างเราเขาเป็นยังไง ครู acting เนี่ย3ท่านด้วยกัน2ท่านก็จะเป็นเกี่ยวกับ acting แล้วก็จะเป็น line comedy ให้ใหม่คนนี้ค่ะที่เนิบที่ช้าที่ดูเหมือนจะแบบ หมดพลังอะไรเงี้ยกลายมาเป็นแบบมี energy ส่วนอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นคนที่มาคอยแก้ physical ใหม่คุณครูทุกท่านนะคะสอน อย่างละเอียดนะคะเก็บเรื่องท่าเดินท่า ชี้นิ้วท่าเวลาพูดเวลาจาคอหน้าใหม่ต้องจูนกับย่าหรือแม่นุช ให้ได้ค่ะพวกนั้นใหม่เสียหลักมากๆเพราะว่า <laughs> ใหม่ไปถ่ายละครเรื่องอื่นใหม่ก็ยืนค่อมหลังค่อมปากคว่ำใส่ทุกคน
ฉันบินมา ฉันบอกให้เปิดไม่ คนบอกให้เปิดแล้วทำไมไม่เปิด
เขาเป็นคน ตั้งใจทำงานมากนะครับเขาเป็นคนที่ ทำการบ้านมาก่อนที่จะมาทำงานดีมาก ใหม่เขาต้องเล่นเป็นคนอายุ70ท่าทางการเดินการพูดการคิดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะต้องควบคุมให้มันเป็นคนอายุ70อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมว่ามันยากนะมันก็จะต้องไม่หลุดผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำการบ้านพอเขาจะเล่นทีเนี่ยเขา ก็จะหลังค่อม ตัวค่อมท่าเดินงกแงกงกแงกเหมือนคนแก่อายุ70อ่ะ
คุณ
โทษผมไม่
ใหม่เป็นคนที่ หัวไว แล้วก็ ตั้งใจ พร้อมที่จะเปลี่ยน character และปรับให้เข้ากับตัวละครได้ตลอดเวลาเราเห็นถึงว่าเขาทำได้เร็วมากทึ่งค่ะทึ่ง
กำลังจะไปจ้ะ ใกล้แล้วตอนนี้อยู่
เอ้ยย่าเร็วๆนะผมไม่มีตังค์จ่าย แล้วไม่เสียงย่าแปลกเนี่ย
ความสนุกของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ ช่วงหน้าเรายังมีภาพเบื้องหลังสุด Exclusive ที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน มาให้ชมกันด้วยล่ะครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กันแล้วนะครับ ความน่าสนใจของภาพยนตร์ 20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์น นอกจากบทภาพยนตร์ที่แปลกใหม่ สนุกสนานแล้ว ผู้กำกับและนักแสดงก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด แต่จะเป็นยังไงบ้าง เราไปฟังจากพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
หนังเรื่องนี้มันพูดกับหลายกลุ่มนะฮะก็คือมีทั้งคนแก่คนสูงอายุวัยที่โตหน่อยวัยรุ่นพูดในท่าทีที่แบบเป็น comedy แต่เนื้อหามันก็มีความเป็นแบบมนุษย์คือมันค่อนข้างซับซ้อนทั้งในส่วนของ character แล้วก็ของบทอะไรเงี้ยดูมีหลากหลายวัยหลากหลาย target อะไรเงี้ยท้าทายดี
โอ้ปู่ครับ ถ้าไม่ไหวก็ไปนอนนวดตรงนู้นไป
ถามจริงๆเหอะไอ้เครื่องเล่นในเนี้ยที่มันเล่นแล้วมันดูหวาดเสียวยิ่งกว่านี้เหรอวะ
สวัสดีครับผมเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามนะครับผมในเรื่องก็รับบทเป็นบูมฮะบูมก็จะเป็นเด็กที่แบบ มีความมุ่งมั่นครับแล้วก็ชอบเล่นดนตรีฮะแล้วก็บูมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเด็กเกเรในสายตาพ่อแม่เพราะว่าแบบพ่อแม่เขาไม่ชอบให้เล่นดนตรี
มันดีนักเหรอไอ้เต้นกินรำกินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดกับลูกพูดให้มันดีๆหน่อยเต้นกินรำกินเสียหายยังไง
แต่ว่าสำหรับย่าปาเนี่ยบูมจะเป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วก็ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ชอบเพราะว่าบูมกับย่าปาเนี่ยชอบในทางดนตรีอะไรเงี้ยครับ
บูมเป็นนักดนตรีเหมือนจะเป็นคนแบบไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่แต่จริงๆลึกๆแล้วบูมเป็นคนแบบมุ่งมั่นอยากจะเก่งแต่ว่าข้างในแล้วเขาต้องการจะแบบ โตอยากจะพิสูจน์ตัวเอง
นี่ รายการยังบัตรเขาเปิดให้ออดิชั่นแล้วนะเว้
สิ่งที่เหมือนน่าจะเป็นความชอบเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับคือผมเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเล่นกีตาร์แล้วก็สนใจในด้านทางดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นิสัยของบูมเนี่ยมันจะมีความแบบว่าขี้แพ้ห่วยแตก
ย
ไปเลย
ถ้าแบบเป็นความต่างก็น่าจะเป็นความเกเรกับพ่อแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมจะไม่ค่อยแบบว่าเกเรกับพ่อแม่เท่าไหร่
ส่วนที่ใช้เวลาเยอะสุดก็เป็นบทแล้วก็การที่ให้ตัวแสดงทั้งหมดแบบเข้าใจ สิ่งที่อยู่ภายใต้บททั้งหมดอะไรเงี้ยว่ามี inner ยังไงเขาต้องคิดยังไงเขาถึงแบบแสดงออกมาอย่างนั้นนะตรงนี้คือส่วนที่คิดว่าให้เวลาแล้วก็ทุ่มเทกับ ตรงนี้มากที่สุด
ใหม่ยังจำได้เลยอ่ะคือไปเวิร์กช็อปกันใช่ป่ะคะแล้วไปละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ย ให้เราเป็นย่ากับหลานให้ได้ให้เรารู้สึกรักเขาในแบบที่เขาอ่ะเป็นหลานเราให้ได้ครูก็เลยบอกงั้นใหม่ลองคิดดูว่าแบบ อะไรที่หนูเอ็นดูมากที่สุด หนูก็เลยบอกหมาหนูพี่หนูเอ็นดูหมาหนูเหมือนลูกบอกงั้นมองหน้าหมาที่หน้าเจเจเลย <laughs> หนูก็แบบสวัสดีนะคะ
เวลาที่แบบผมเล่นกับพี่ใหม่อะไรเงี้ยผมแบบจะไม่ค่อยกล้าสบตาพี่เขาเพราะว่าผมเขินเพราะพี่เขาสวยมากอะ แล้วก็เล่นเก่งด้วยก็เลยแบบเป็นความกดดันในการแบบว่าแสดงเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับผมก้องสหรัถสังคปรีชานะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นโปรดิวเซอร์นะครับไปเจอกับน้องใหม่ดาวิกานะครับซึ่งร้องเพลงเพราะมากประทับใจ
อีกไม่ช้าคงกลับมาสู่เคลียคลอชื่นชูเหมือนดังไฟฟ้า
ก็เริ่มชอบนะครับรู้สึกนักร้องคนนี้แบบโหร้องเพลงเพราะสวยมีเสน่ห์ก็เริ่มตกหลุมรัก หลังจากที่ได้อ่านบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับเล่นเป็นโปรดิวเซอร์ มันก็ไม่ได้หนีจากชีวิตจริงผมเท่าไหร่ผมก็ทำงานอยู่ในวงการเพลงมาเยอะมากได้คุ้นเคยกับโปรดิวเซอร์ระดับประเทศพี่เต๋ออย่างพี่จอร์ดอย่างพี่ติ๊ดหลายๆคนก็ได้เห็นมุมมองได้เห็นการทำงานตัวเราเองก็เคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับอัลบั้มเราเองเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ ใกล้ตัวเราในการที่จะรับเรื่องนี้ก็ไม่น่ายากในการที่จะเล่น นี่เด็กสมัยนี้เขาไม่ร้องเพลงกันแล้วใช่ไหม
สนุกดีฮะท้าทายมากได้ร่วมงานกับ ดาราดังหลายๆคนแล้วก็ทุกคนก็ดูแบบ เป็น professional มากแบบตั้งใจกันทำงานกันจริงจังมากนักแสดงที่เป็น รุ่นใหญ่ก็เขาก็เหมือนแบบมีอะไรก็แนะนำ
พี่ก้องเก่งมากค่ะดูเป็นโปรดิวเซอร์จริงๆอ่ะดูแบบ เวลาเขาบอกว่า หยุดร้องได้แล้วครับผมว่าแบบเหมือนติในหนังอะนะคะเราก็จะ แบบกลัวจริงๆ
นะครับขอโทษนะครับหยุดก่อน ผมว่าเพลงนี้มันเขายังไม่ได้เรื่องเท่าไหร่
คือพี่ก้อง ก็ไม่ทำอะไรค่ะก้องแค่ยิ้มมุมปากเล็กๆจบละซีนนั้นทุกคนไม่มองหนูแล้วทุกคนมองพี่ก้องทุกคนยิ้ม หนูก็จะแบบย่าก็ยิ้มนะทำไมไม่ยิ้มตามย่าบ้างอะ ทุกคนก็จะแบบชอบแล้วพี่ก้องเป็นคนที่น่ารักค่ะและอบอุ่นมาก
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมคิดว่า มีหลายรสชาตินะครับทั้ง comedy สนุกสนุก ทั้งดราม่าสนุกสนุก แล้วก็เป็นหนังเพลงด้วยผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังเพลงนะมีเพลงเพราะๆมีการนำเอาเพลงเก่าๆเพราะๆมา rearrange ใหม่แล้วก็มีเพลงแต่งใหม่ซึ่งเป็นเพลงที่สนุกด้วยผมว่าหนังเรื่องนี้มี หลายอรรถรสนะครับก็ลองไปชมมาดูผมว่ารับรองว่าสนุกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้าง คงจะถูกอกถูกใจกันใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวช่วงหน้า ผมจะพาคุณไปพบกับเพลงประกอบภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้กัน ว่าจะสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมได้มากขนาดไหน ติดตามนะครับ ได้ทำความรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับ 20 ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นและเบื้องลึกเบื้องหลังไปพอประมาณ จนอดใจรอชมไม่ไหว คราวนี้มาฟังสองนักแสดงนำใหม่ ก้อง คุยกันแบบสบายๆ ก่อนจะฝากผลงานภาพยนตร์ไทยคุณภาพ สไตล์อารมณ์ดี ชวนยิ้ม ชวนขำ และชวนกันซาบซึ้ง อบอุ่น ดูได้ทั้งครอบครัว
สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกาค่ะ รับบทเป็นย่าป่านค่ะ
สวัสดีครับผมก้องสหรัถสังคพิชาครับรับบทเป็นนัทครับโปรดิวเซอร์ครับ อย่างแรกเลยก็บทนะครับเป็นเรื่องของบทที่คิดว่า รับได้แล้วก็ ไม่ยากจนเกินไปคิดว่า รับมาแล้วก็ต้องทำให้ได้นะครับอย่างที่สองได้เล่นกับใหม่ดาวิกาครับ
หนูก็รับเพราะพี่ก้องค่ะ
นี่
ก็เกรงแล้วก็ กับพี่ก้องอยู่แล้วเป็นทุนเดิมใช่ป่ะคะแล้วก็ดูก่อนว่าพี่ก้องมาแนวไหนเราจะแบบแกล้งได้ในระดับไหน เห็นเขานิ่งๆคงไม่เล่นอะไรเงี้ยที่ไหนได้โอ้โหพี่ก้องกวนมากเลยอะไปคิวท้ายๆนี่แบบหนัก หนักเลยอะ <laughs> มุกมาแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นซีนที่เขาจะร้องเพลงไปได้ประมาณ 2-3 ประโยคแล้วเขาก็จะเศร้า แล้วเขาก็ต้องร้องไห้ออกมา1 take 2 take 3 take 4 take เขาก็ร้องไห้ ได้เหมือนกันหมดเลยผมตกใจมาก เฮ้ย ทำได้ไงวะเนี่ยก็มา คุยกับ acting coach ของเรานะ เนี่ยผมก็แอบไปกระซิบเฮ้ยใหม่เล่นดีมากเลยว่ะเขาทำได้ เหมือนกันทุกเทคเลยเขาบอกผมว่าใหม่หนีบถุงน้ำตาอยู่ตรงรักแร้แล้วคอยบีบแป๊ดแป๊ดน้ำตาไหลออกมาได้
ใช่ใช่ค่ะไปต่อท่อไว้ค่ะ คือพี่ก้องเป็นอมตะค่ะ คือซีนนั้นเป็นซีนที่พี่ก้องอึ้งใหม่ใหม่ก็อึ้งพี่ก้องเพราะพี่ก้องต้องมาร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้วใหม่ก็มอง พี่ก้องไม่เปลี่ยนเลยนะคะ อุ้ยเก่งด้วย
ก็เขาเป็นอย่างเงี้ย ก็เขาเป็นคนสบายๆแล้วก็ผมคิดว่าเขาก็ไม่ได้มี อีโก้ตัวตนอะไรมากมายคืออยู่ในกองเขาก็เล่นเขาก็สบายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถ ในการแสดงมากๆคนหนึ่งเลยล่ะที่ผมเคยเจอมา
ขอบคุณแม่ด้วยค่ะแม่นุชที่มาเข้าคลาส acting กับใหม่ทุกครั้งมาเข้านี่คือมาให้แค่ใหม่นั่งมองคือมาดูว่าแม่เนี่ยมีพฤติกรรมที่แบบจะเดินหลังค่อมแล้วก็ปากคว่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบคอยดูแล้วก็เก็บมาเป็นรายละเอียดใช้ในหนังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนั้นนะคะจนกว่ามันจะเป็นตัวของเราเองอะทุกวันนี้เราเลยต้องมาสลัดคราบนั้นออกซึ่งยากกว่าแบบ <laughs> ยากกว่าเป็นอีกอะ คือเรื่องนี้มันแปลกอย่างหนึ่งคือมันเอา comedy มารวมกับดราม่าได้คือใหม่ชอบที่แบบย่าเจออะไรมาเยอะมากในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอย่ามาแบบกลับมาเป็น เด็กอีกครั้งเจอปาฏิหาริย์แล้วกลับมาในวัยนี้อีกครั้งก็แบบ ไม่ผิดเลยที่ย่าแบบตามความฝันตัวเองอย่างแบบเต็มที่ เวลาเข้าฉากเนี่ยก็มีแบบแอบ ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเพลงให้ใหม่ดาวิกาฟังเอากีตาร์มายืมหน่อย
จริงเหรอ
ดวงตาของฉันเหมาะไหม
เหมาะมากหนูกำลังอย่างนี้นะ
เพลงใหม่เหรอ เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ น่าจะเหมาะกับใหม่ดาวิกาที่สุดแล้วเพลงนี้
ดีใจเขิน
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี ทุกรสชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลก comedy มีดราม่ามีโรแมนติกผมเชื่อว่าการพักผ่อนในการดูหนังของคุณ ถ้าคุณมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณตอบโจทย์ได้ครบคือมาดูหนังแล้วคุณก็ได้ความสุขกลับไปมาดูนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่รวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะดูเรื่องนี้นี่ใหม่เชื่อว่ายิ่งโดนเลยค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ20ใหม่ยูเทิร์นวัยหัวใจรีเทิร์นค่ะ
เอาละครับเห็นพี่ก้องโชว์กีตาร์แล้วหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนยังเจเจจะยอมได้ยังไงเราขอปิดรายการด้วยเพลงเด็กกระโดดกำแพงและสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
เวลาไม่เคยรอใคร จะใช้ยังไงให้มันคุ้ม ในเมื่อสิทธิ์มันเป็นของเธอจะร้องไห้ไปวันๆอย่างนี้ทำไม ต้องพอ แล้วหนึ่งชีวิตยังคงต้องเดินต่อ ไม่ว่าจะร้ายดี ไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดตอนนี้ กระโดดขึ้นไปให้สูงข้ามกำแพงให้เราก้าวผ่านความหลังที่มันคอยทำร้ายกระโดดขึ้นไปให้สูงแม้ร่วงลงมา จะขอทำอีกสักครั้ง ไม่ยอมแพ้ หลังพายุฟ้าจะสดใสหลังปัญหาที่มันโหดร้ายเราจะรู้และจะเข้าใจนั่นแค่เรื่องนิดเดียวหลังพายุฟ้าจะสดใสหลังปัญหาที่มันโหดร้ายเราจะรู้และจะเข้าใจไม่ช้ามันจะผ่านพ้น พรุ่งนี้ ยังอีกไกล ขอลองทำอีกสักครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้ ยังอีกไกล Yeah yeah กระโดดขึ้นไปให้สูงข้ามกำแพงให้เราก้าวผ่านความหลังที่มันคอยทำร้ายกระโดดขึ้นไปให้สูงแม้ร่วงลงมา จะขอทำอีกสักครั้ง ไม่ยอมแพ้ หลังพายุฟ้าจะสดใสหลังปัญหาที่มันโหดร้ายเราจะรู้และจะเข้าใจนั่นแค่เรื่องนิดเดียวหลังพายุฟ้าจะสดใสหลังปัญหาที่มันโหดร้ายเราจะรู้และจะเข้าใจไม่ช้ามันจะผ่านพ้น กระโดดขึ้นไปให้สูง ไม่ช้ามันจะผ่านพ้น